กัดอะไรจุดอะไรจุดตรวจอะไรตรวจอะไรโอ้รถติดท่านรถติดโอ้
ครับผมจุดตรวจยาเสพติด มาจากไหนครับพี่
ผมอยู่นี่แหละอยู่ร้านอยู่ในนี่แหละ
อ๋อเห็นมาทางนี้นึกว่าไปไหน
ใครเป็นผู้คุมด่านนะ
อ๋อ สวัสดิ์ที่ว่า
ใครนะ โอ้เอาอีกแล้วท่านเอ้ย
เราสวัสดิ์ครับ อยู่ข้างในครับสวัสดิ์อยู่ข้างในลงเลย ขอให้พี่เข้าซ้ายนะ
ผมไปไม่ได้รถมันติดท่านเห็นด้วยเห็นมันรถติดนู่นเห็นไหมผมแอบผมจะมาเยี่ยมชมหน่อย
อ๋อ ต่อไปได้พี่
ผมจะมาเยี่ยมชมหน่อย
ครับผม
รถมันติดโอ้
สวัสดิ์อยู่ข้างในเหรอครับ
สวัสดิ์ ชื่ออะไรนะพวกสวัสดิ์แบงค์ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม อ้าวโอเคโอเครู้จักกัน <laughs> โอเคจะได้เรียนถามท่าน
เข้าไปเล่นครับพี่
โอเคโอเค
อยู่ข้างในครับรอพี่
โอ้ย รถมันติดโอ้โห
ผู้ของนำเยอะอยู่พี่
ฮะ
ผู้ของนำมันเยอะ
ใช่ไงทำไมมาตั้งเส้นหลังนี่ล่ะ
มันเป็นแผนจุดสกัดมันคือลงตรงนี้เป็นเวลาครับ6 โมงเย็นแล้วก็3
ใช่ไหม
ทุ่ม
แต่จริงๆแล้วผมไม่เห็นด้วยในการตั้งจุด อันนี้เป็นจุดอะไรอะจุด
จุดของภาคครับ
ฮะ
จุดสกัดของภาค จุดสกัดยาเสพติดครับ
ครับผม
ข้างในครับพี่สอบถามสารวัตร
พอดี ท่าน บอกว่าเป็นจุดสกัดเนาะ
สารวัตรอยู่ข้างใน
ครับผม พอดีวันนี้วันที่ 12ครับผมวันที่12เป็นด่านจุดตรวจเป็นจุดสกัดของสภ.เมือง
สารวัตรอยู่ข้างใน
โอ้ เป็นจุดสกัดครับผมเมื่อกี้แจ้งว่าเป็นจุดสกัดเนาะ รถติดมากอะครับผมเป็นเส้นหลักเส้นบายพาสโคราชนะครับผม อันนั้นเป็นเส้นหน้า ศาลปกครอง นะครับ ตรงนี้เป็นเส้นหน้าศาลปกครองเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองโคราชนะครับผมรถติดอ่ะเป็นเส้นหลักอ่ะ เส้นหลักมาจากขอนแก่น บายพาส เลี่ยงเมืองโคราช เนี่ยเป็นด่านใหญ่เลยครับผมจุดสกัดบอกว่าเป็นจุดสกัดนะเมื่อกี้นะ มีการตรวจฉี่แหละ
แน่นครับ
ไม่ใช่นะตรวจฉี่ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวถามก่อนเขาได้กรอกเอกสารไหม
พอครับ
แล้วเราเป็นผู้โดยสารหรือว่าเป็น คนเป็นคนขับอ่ะ
คนขับ
แล้วน้องนี่เป็นผู้โดยสารใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหมเป็นผู้โดยสารไม่มีเขาไม่มีอำนาจในการตรวจอ่ะ
ครับอ๋อ
ถ้าขับเสพนะใช้พรบไอ้ขนส่งไอ้นั่นได้เจ้าพนักงานจราจรนะแต่ผู้โดยสารไม่มีอำนาจในการตรวจ นึกออกไหม ก็เข้าไปศึกษาในกลุ่มรถด่านเถื่อน นะ พอเข้ากลุ่ม นั่นแหละเป็นผู้โดยสารเนาะย้ำเป็นผู้โดยสารเนาะ
ครับ
พี่เป็นผู้ขับใช่ไหม
ลูกคนขับ
ขับอยู่นู่นแต่ว่าเราเป็นผู้โดยสาร
ครับ ครับ
โอเคครับผมครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับผม
ครับผมครับ พอดีออกมาจาก ปากซอยพอดีพี่แจ็คก็เลยโอ้ด่านมันใหญ่เลยอ่ะก็เลยลงก่อน เป็นด่านใหญ่เลยลงก่อนเมื่อกี้สอบถามเจ้าที่ว่าเป็นจุดสกัดนะ ด่านใหญ่ที่เดิมเป็นต่อข้อมูล รถติดมากครับผม รถติดมาก เป็นเส้นเรื่องเมืองโคราชนะครับผม มาจากขอนแก่นเข้ากรุงเทพนะ
ครับ
สวัสดีครับผู้กองแบงค์ครับผม
ครับผม
สารวัตรแบงค์เนาะ
ใช่ครับ
ผมนี่แหละ <laughs> พี่เทศ
ครับพี่
โอเค
ครับพี่
วันนี้อันนี้เป็นจุดอะไรครับเนี่ยเป็นจุด
เป็นจุดตรวจยาเสพติดครับพี่
ใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ตั้งตามแผนของ
เป็นจุดตรวจติดเมื่อกี้คุณพี่เขาบอกเป็นจุดสกัด
ครับผม อ๋อ
เนี่ย
ตรวจยาเสพติดครับพี่ตามเวลา
มันก็เลยใช่ไหมมันก็เลย คำตอบเลยไม่ตรงกันกับ
ครับครับ
ผู้บังคับบัญชา
ครับผม
<laughs> โอเคครับผมครับ
ครับสวัสดีครับมีอะไรให้รับใช้
พอดีผ่านมาแหละ
อ่า
ผ่านทางมา
เห็น เมื่อตอนบ่ายพี่ไปแถวโชคชัยใช่ไหมพี่
ไปโชคชัยอยู่อันนั้นโอ้ ไม่ใช่หรอกผมเดินทางผมไปทำธุระของผมไปหาลูกค้า
อ๋อ เป็นไงบ้างพี่
ก็
ที่สารคาม
ไปแนะนำกันแล้วผู้กองจังนั่นแหละ แล้ว องค์ประกอบของด่านมันไม่ครบถ้วนก็เลยขอลงตรวจสอบขอลงเยี่ยมชมนั่นแหละ
ครับ
แล้วมันก็ไม่มีห้องน้ำด้วยตอนเนี้ยผมก็ขอติดติงเรื่องของห้องน้ำมันไม่มี
ได้ครับพี่
แล้วไปตรวจตรงป่ามันด้วยมันก็เลยดูไม่ดีอ่ะใช่ไหม เพราะว่ามันภาพพจน์ไม่ดีผมว่านะภาพพจน์ไม่ดีหรอก
ครับ
เราอยากให้ภาพพจน์มันดีขึ้น
ได้
เพราะนั้นน่ะ
ครับ
คนที่จะเตรียมห้องน้ำเตรียมอะไรให้มันถูกต้องหน่อย
ครับ ครับ
โอ้วันนี้ด่านใหญ่นะท่านเนาะ
ก็ครั้งแรกเลยครับพี่ใน 6 เดือนครับพี่ครับ
จุด นะ ใช่ไหม
เพราะว่ากำลังก็ไปอบรมใน153เพิ่งกลับ
นานๆทีจะเห็น อ๋อมีบัตรอยู่เนาะ
มี
ขั้นตอนการตรวจครบถ้วนเนาะครับเนาะ
มีครับพี่มีครับ
การกรอกเอกสารเนาะ
มีครับพี่ครับ
แล้วทำไมไปตรวจผู้โดยสารนะ ใช้มาตรงไหนครับเนี่ย
อะไรนะ
ใช้มาตรงไหนมีบัตรปวสพวกนี้ไหมหรือไง
มีครับพี่มีครับ
มีใช่ไหม
มีครับพี่
เห็นมาตรวจผู้โดยสารด้วย
อ๋อคืออย่างนี้พี่คือผู้โดยสารเนี่ยคือเขานั่งมาด้วยแล้วตอนนี้มันมีพฤติกรรมที่แบบลุกลี้ลุกลนอะไรเงี้ยพี่ก็เลยต้องตรวจด้วยครับพี่พอดีเรียกเขาเมื่อกี้เขาหลบสายตา
ใช่
พอดีก็เลยเรียกเขามาตรวจ
อ๋อ ครับผมครับ
ครับ
ก็แนะนำแหละเหมือนห้องน้ำไม่มีนั่นแหละเหมือนกันกับสภ.โชคชัยเลยห
ครับ โชคชัยครับพี่
้องน้ำไม่มี ถ้าไม่มีก็ไม่ควรตั้ง <laughs> นะ
ครับพี่
ไม่มีก็ไม่ควรตั้ง ผมจอดรถตรงนู้นก่อนนะผมเอาไปนู่นเนาะเพราะว่าตรงนี้มัน
ตรงนู้น
กีดขวางนะครับผม ครับผมครับ เป็นด่านใหญ่ครับผม เป็นด่านใหญ่ของสภ.เมืองสภ.เมืองโคราช เป็นด่านใหญ่เลยอ่ะ เน้นตรวจฉี่อย่างเดียวครับผม เน้นตรวจฉี่อย่างเดียว เป็นด่านใหญ่ด่านตรงที่ตั้งประจำ ที่เพื่อนๆนักรบด่านเถื่อนได้มา ลงครับผมได้มาสอบถามเยี่ยมเยียนนะครับผม เป็นด่านใหญ่เลยแหละ เป็นสารวัตรแบงค์สวปครับผม ครบรอบ6 เดือนมีตั้งท่านแจ้งว่าครบรอบ6 เดือนมีต้องมีการตั้ง เป็นรอบ การตรวจ6 เดือนตั้งทีนึง ครับผม ท่านสารวัตรย้ายมาจากสภ.โชคชัยมาอยู่สภ.เมือง นะครับผม แต่ผมก็ขอเยี่ยมชมนะครับผมขอเยี่ยมชม ไม่ได้มากีดขวางนะครับผมไม่ได้มาก่อกวนปนด่านครับผม เป็นจุดตรวจยาเสพติด ต้องรอพี่แจ็คยังไงเหรอ พี่แจ็คตอนนี้อยู่สระบุรีอยู่เลย รถติดมากครับผมเนี่ยเป็นเส้นหลักนะเส้นบายพาสมาจากขอนแก่นจะเข้ากรุงเทพ เนี่ยถนนเส้นเนี้ย เนี่ยฮะ แต่ห้องน้ำไม่มีนะเอาแสดงเป็นกั้นเนี่ยนะเดี๋ยวผมขอเยี่ยมชมแป๊บ ครับผมครับผม
ครับพี่
โอ้ <laughs> เนี่ยท่านห้องน้ำไม่มีเนาะได้
ห้องน้ำไม่มีพี่ไม่มี
ก่อนที่จะตรวจนี่ได้ก่อแบบอะไรพวกนี้นะได้ก่อแบบวยสพวกนี้
มีอยู่พี่มีอยู่พี่มีอยู่ครับพี่
มีใช่ไหมกรอบอยู่ใช่ไหม อ๋อโอเคครับผมถ้าทำถูกต้องเราก็ชื่นชมนะครับผม แล้วตรงนี้เป็นเส้นหลักด้วยแล้วแต่เมื่อก็ไฟส่องสว่างก็โอเคนะ เพราะมีไฟส่องสว่างด้วย
พอได้อยู่นะพี่เนาะ
ครับผมก็ได้อยู่แต่ ห้องน้ำถ้าจะตั้ง
ได้ได้พี่ได้ครับผม
ให้มันตามระเบียบก็คือห้องน้ำควรจะมี ไม่น่ามาตรวจอย่างเงี้ย
ได้ ครับครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ไปหากินข้าวต่อ เห็นลูกพี่บอกว่ากินในนู้นก็จบแล้ว
รถติด ใช่ไหมเห็นรถติดไหมครับผมเพราะเป็นเส้นหลักรถมันเยอะเส้นเนี้ย แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย รถมันมาจากขอนแก่นจะเข้ากรุงเทพนะครับผม รถติดน่าดูแหละ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์รถมันเยอะ
ครับใช่ครับพี่
แต่เพราะโดนคนเดินทางกลับเข้ากรุงเทพ
ครับ
ทำงานวันสุดท้ายวันอาทิตย์
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอเยี่ยมชมแป๊บนึงนะครับผมครับ โอเคครับผมครับ ประมาณนี้ครับผมบรรยากาศประมาณนี้ มีห้องน้ำ มีอยู่ห้องน้ำประมาณเอาสังกะสีมาลอง <laughs> โอเคครับผมครับ แชร์บรรยากาศครับผมด่านตรวจจุดตรวจยาเสพติดเมืองโคราชนะครับผม ประมาณนี้ เมื่อกี้ได้สอบถามทางสารวัตร ไปเบื้องต้นแล้ว นะครับผม ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต้องขอเยี่ยมชมแป๊บนึง นะครับผมประมาณนี้ พอดีผ่านมาก่อนพี่แจ็ค บังคับลงเพราะว่าออกมาจากปากซอย แล้วปุ๊บก็มาเจอเลยทางเข้าบ้านผมพอดีเลย ในรอบ6 เดือนจะถึงรอบการมาตั้งจุดตรงนี้นะครับผม สารวัตรท่านแจ้งว่ารอบ6 เดือน ถึงบนมาตั้งตรงนี้ ครับผมครับ บรรยากาศประมาณนี้ครับผม เห็นไหม ไม่ผ่านหลายนาย เดี๋ยวไปดูตรงทางเข้าด่านรถติดมากครับผม ก่อนเข้าด่านนะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับผมคนเดินทางเข้ากรุงเทพเยอะรถเลยติดนะมาตั้งจุด มาตั้งด่านตรวจอย่างเงี้ยจุดตรวจอย่างเงี้ย เป็นด่านใหญ่เลยครับผม ของสภ.เมืองครับผมสภ.เมือง นี่เป็นจุดตรวจยาเสพติดนะครับผม แจ้งว่าเป็นจุดตรวจยาเสพติดสภ.เมืองโคราช มานี้ก็ รถติดมากไปนู่นเป็นกิโลครับผม ขอย8005นครราชสีมาผมไม่มีป้ายภาษีเนาะคันนี้ เดี๋ยวกลับมาตรวจสอบดูทีมาสอบถาม จุดตรวจข้างหน้า จุดตรวจข้างหน้า เป็นรถที่เอามาใช้ไม่มีรถเป็นรถส่วนตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะได้สอบถามกัน นะรถติด เป็นกิโลครับผม เป็นเส้นหลัก อันนี้เป็น ผู้ควบคุมด่านนะครับผมพันตำรวจโทอดิสันโพสี คุ้นชื่ออ๋อท่านย้ายท่าน น่าเป็นสารวัตร เนี่ย สารวัตร สภ.เมืองนครศรีมา อธิสันเคยได้ยินชื่ออยู่โชคชัยเนาะ นายตำรวจผู้ควบคุม พันตำรวจโทอธิสันโพสีสภ.เมืองนครศรีมา โทร 8039393 651หากพบเจ้าหน้าที่ตำรวจทุจริตหรือประพฤติมิชอบ โปรดแจ้งพลตำรวจตรี อิทธิพลนาคคำ เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีมา โทร 0842880008 ประมาณนี้ครับผม แล้วก่อนเข้าด่านไม่มีป้ายไม่มีกล้องครับผมกล้อง วงจรปิด แบบเรียลไทม์นะครับผม ไม่มีกล้อง มีแต่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ป้ายผู้คุมด่าน นู่นสเกลหน้าตรงนู้น รถไม่ต่ำกว่า2 กิโลครับผมเพื่อจะเข้าด่านนะ เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ คนกลับเข้ากรุงเทพเพื่อจะไปทำงาน นะครับผม เห็นไหมรถที่จอดนี่ผมว่าเป็นรถที่ เป็นรถของเจ้าที่ตำรวจนั่นแหละ เอามาใช้ในการตั้งด่านขับขี่เข้ามา8769ขจ8769จังหวัดนครศรีมา67นี่เห็นไหมรถ ปีนี้ปี66ปี66 2566ครับผม22มิถุนายน ภาษีขาด ใช่ไหมภาษีขาด ไม่ขาดไม่ขาด ภาษีไม่ขาดครับผม ปีนี้ปี66มิถุนาเมษา ไม่ขาด 6 6 6 6 6 ภาษีไม่ขาด แต่คันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายภาษี ไม่มีครับผม คันนี้ไม่มีแผ่นป้ายภาษีไม่ติดนะครับผมขย8005 รถตาโล่มีอยู่คันหนึ่งที่เห็นนะหมดนั่น แล้วที่เหลือก็เป็นรถ ส่วนบุคคล รถตาโล่มีอยู่คันหนึ่ง แล้วกล้องวงจรปิดเข้าด่านไม่มี ตรงไอ้ด่านมีอยู่กล้องตัวหนึ่งไม่รู้เปิดหรือเปล่า ท่านสารวัตร
พี่
รถคันโน้นน่ะคันสีขาวเนี่ยไม่ได้ติดแผ่นป้ายภาษี
คันไหนพี่คันไหน
คันนู้นเนี่ยนะฮะ
สี่ประตูเหรอพี่
คันนั้นใช่รถใครไม่รู้รถนั่นเป็นรถของลูกน้องกันมั้งไง
เออเดี๋ยว เดี๋ยวผมตรวจสอบพี่เดี๋ยวผมตรวจสอบ
ไปดูได้ไหมเรา
ได้ได้ได้
เพราะว่าผมว่ามัน รถใคร คันนู้นน่ะ เพราะเจ้าหน้าที่นะผมว่ามาจอดเลยนะ ภาษีป้ายภาษีไม่ติด
เหรอพี่เหรอเออ
ใช่ <laughs> ท่านจะทำไงดี <laughs> รถใคร หาตัวได้ไหม
ได้
รู้ตัวไหมครับผม
แกค้ำรถอยู่พี่
ฮะ
แกค้ำรถอยู่
อ๋อ
แต่ว่ามีอยู่พี่เดี๋ยวให้แกมาแสดง
ถ้าจะให้ดีต้องติด
ได้ได้พี่ได้
มันไม่เห็นนะมันแสดงว่าไม่ติดได้ไม่เสียนั่นแหละ <laughs> ไม่เสียภาษีอ่ะ
ครับพี่ครับ
ครับผม เจ้าที่หลายนายนะครับ
11 นายครับพี่
อ๋อโอเคนั่นนะโอเคอยู่ก็องค์ประกอบของด่านถูกต้อง
ครับ 11 นาย
แล้วก่อนเข้าด่าน กล้องวงจรปิดท่าน
มีพี่มี
มีใช่ไหม
ตั้งอยู่ มีอยู่ครับพี่
อ๋อครับผมครับอ๋อโอเคโอเค
ครับผม มีครบครับพี่
โอเคครับผมถ้าพบก็ผมว่าอุ่นใจครับผม
ดีครับพี่
เพราะว่า คนเดินวันนี้คนเดินทางเยอะ
ครับครับ
ก็มาขอเยี่ยมชม
ได้ได้ครับได้ครับพี่ได้เลยครับ
ครับผม มาแชร์ประสบการณ์มา
ได้เปลี่ยน
แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนครับผม
ความคิดกันครับพี่ ได้ครับได้ ยินดีครับพี่ครับ
ได้ยินแต่ชื่อท่าน วันนี้มาเจอ
ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยตัวจริง
ครับผม ที่โชคชัยผมก็แนะนำไปหลายๆอย่างนั่นแหละ
ครับครับ
ก็ไม่ได้ไปมีอะไรกันหรอกแต่ว่าก็เราผมผ่านไปก็แนะนำกัน
ครับ
แชร์ประสบการณ์กันแล้วก็
ก็ดีพี่ก็ดี
สอบถามกัน
ครับ
ครับผม ถ้าเราทำถูกเราก็ชื่นชมยินดีประชาสัมพันธ์ให้นะครับผม
อ่าใช่พี่ ครับผม ใช่ครับ
แต่ถ้าอะไรที่มันบกพร่องอะไรที่ไม่ครบถ้วนเราก็แนะนำไปครับผมเพราะว่าเราอยู่โคราชด้วยกันเหมือนกัน ไม่มีอะไรที่จะมากล่าวหากัน
ครับ
จะว่ากัน เพราะด่าน จุดตรวจจุดสกัดด่านตรวจมันต้องจำเป็นต้องมีครับผมเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของประเทศชาติเรา
ครับ
นะครับ อันนี้เป็นหมวกทองหรือว่าจราจรที่ไหนมา
อันนี้เหรอพี่อันนี้
ตั้งร่วมด้วยเนี่ยเป็นจราจรได้ไหม
อันนี้มีหมวกทองอย่างเดียวพี่หมวกทองครับ
ใช่ไหม เป็นหมวกทองอย่างเดียว
เป็น เป็น ตรวจยาเสพติดโดยตรงเลยครับ
ครับผม ครับผม
กำลัง11 นาย
ใช่ไหม
มีรองสารวัตร
ลองถามว่า
2 คน แล้วก็ ผู้ควบคุม
สภ.โชคชัยนะด่านทางจุดทาง ทางที่ไปปักธงชัยโอเคอยู่เพราะมีห้องน้ำ แต่ทาง
ครับ ทางท่าอ่างไม่มี
ท่าอ่างไม่มี ต้นจำฉาไม่มี แล้วก็เส้นที่จะมา ด่านเวียนไม่มี
โอ้
ยังไม่มี
ครับครับ
แล้วก็ไปใช้พื้นที่ส่วนบุคคลพื้นที่
อ่าครับ
ไร่มันของประชาชนไปตรวจมันก็เลยผมเลยว่ามันเป็นการแพร่เชื้อโรคอ่ะ
อ๋อ
ผมได้แนะนำไปแหละ <laughs> แนะนำไป
ครับครับครับพี่ครับเข้าใจ
ได้แนะนำติชมกันไป
เข้าใจอยู่ครับพี่ แต่ก็อย่างว่าแหละครับพี่พอดีว่าจุดที่เขาอนุญาตเนาะพี่เนาะบางทีเขาติ๊กมาเป็นตรงนี้
ครับผมครับ อืมครับผม ครับผม
แค่นี้ เราต้อง บริหาร
ครับผม โอกาสคือความสามารถ ท่านช่วยดูรถคันนู้นด้วยนะครับผมไม่มีป้ายภาษีนะ
ได้ได้พี่ได้ได้เดี๋ยวผมดูให้พี่
ครับผมครับ
ได้ได้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว แจ้งพี่ครับ
ครับผมครับครับผมครับ รถมันเยอะครับผม ต้องตรวจ โอเคงั้นผมขอตัวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวรอพี่แจ็คมาแป๊บนึงนะครับผมพอดีมาดูลาดราวก่อน ครับผมครับ